ครับผม สวัสดีครับ ปืนยิงปลาโคราชนะครับ มาส่งงานปืนนะครับ วันนี้สามลำ บนสุดนะครับหกสิบห้านะครับ แบบต่อด้าม กลางก็หกสิบห้านะครับ ต่อด้าม ล่างสุดนะครับเจ็ดสิบห้าครับ ไม้ชิ้นเดียวนะครับ เป็นไม้ประดู่ ลูกค้าสั่งเพิ่มเป็นเซฟเซฟข้าง สั่งนานแล้วครับพอดีช่วงอาทิตย์ที่แล้วไฟมันดับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มือสั่นหน่อยนะครับ ถ่ายมือเดียว ยังพับนะครับผม นี่เป็นด้านซ้าย นี่ครับ แบบต่อด้าม มันก็จะเห็นชัดๆ นี่แบบไม่ต่อด้ามนะครับ ด้านบนครับผม การเก็บเชือกนะครับ ดูด้านขวาบ้างครับ นี่เป็นด้านขวานะครับ ดูลำบนครับผม แขนเก็บเชือกเป็นแบบธรรมดานะครับ เก็บข้างธรรมดา ด้ามจับก็โค้งเว้านะครับ อาจไม่ค่อยสวยนะครับ แต่เน้นใช้งานมันจะเข้ามือนะครับ ตัวนี้มีเซฟนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ขันได้นะครับ ชอบฝืดชอบลื่นนะครับ แขนจะเป็นแขนธรรมดานะครับ ทดสอบไม่ดูต้องเอาตัวนี้ออกก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวลูกไม่ออกครับผม เพราะว่ามัน มันบีบลูกไว้ครับ มันไม่เหมือนแขนออโต้ อยู่ใกล้ถนนหน่อยนะครับ เสียงอาจ เสียงรถอาจจะดังหน่อย นี่เซฟนะครับ ลูกไม่ออกนะครับ กดเซฟครับ ลูกออกนะครับ ล็อกนะครับ เซฟครับ ไม่ออกนะครับ ปลดเซฟ โอเคนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ปืนยิงปลาโคราช รูปทรงประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ